การนั่งสมาธิ จะเป็นการที่ทำให้เราได้หยุดพิจารณาตัวเอง ว่าสิ่งที่เรากระทำไป มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่เพียงใด ดังนั้นถ้าพวกเรามีสติ มีการยั้งคิด เราจะทำสิ่งใดก็ตาม เราจะ ระลึกได้เสมอ นักเรียนหลายคน ไม่มีสติขาดการยั้งคิด บางคนทำให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการชกต่อยปัญหาการด่าทอกัน ดังนั้นถ้าพวกเรารู้จักกำหนดลมหายใจ กำหนดสติ เราก็จะเป็นคนที่นิ่งขึ้น ไม่โวกเวกโวยวาย ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดไร้สาระ เพราะเราจะคิดทุกอย่าง ที่พูด และเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เราคิด เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีในการนั่ง